แนชเองก็มี power มีพลังขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกจากการซ้อมนะฮะ
เดี๋ยวผมจะพยายามยิ่งขึ้นครับช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับที่ฮอกครับ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ก็
อะไรนะอะไรนะ
มั่นใจ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ค่ะ มั่นใจ
โอเค
ขอเชิญพบกับทีมสุดท้ายนะครับ ทีหนึ่งครับน้องนุ้งนิ้งกับเทรนเนอร์อ๊อครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันช่วยนุ้งนิ้งร้องด้วยนะคะ
ลองเช็คดูนะเอาลองเช็คดูนะ
ลองซ้อมกันดูนะคะ Loving you too ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งยา
ดังๆ เยี่ยม พบกับเขาครับน้องนิ่งทีหนึ่งครับ
จะเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจ็บมาจากใครฉันเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก่อนหลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันฟิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย โดนอยู่สองแสนก็ตาย I hate to love ไม่อยากจะน้ำตาออกมายาย อุดดี and too much so much very much ถึงฟ้าถึงเป็นแสงเปิดไปช่องไหนก็เริ่มรู้จัก แรกๆก็คงแรงแงพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม แล้วสีนางเอกเขารักกับผู้กำกับอย่าเพิ่งสังกัดแอคชั่นเสีย บางรักออกจากบ้านเดินไปอยู่บางพัดบางจากถึงครั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดอะผิดหวังอย่างกับพระรองส่งรองลองลองน้อยใจใช่ไหม แล้วและสีชมพูไม่จำคำอยู่ว่า love you too much Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉ ฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย โดนอยู่สองเส้นก็ตาย I hate to laugh ไม่อยากจะน้ำตาออกมา ช่วยเชียร์นุ้งนิ้งด้วยนะคะ ว้าวว้าว I hate to laugh ไม่อยากจะน้ำตาไม่ถึงตาย
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ชอบไหมชอบโชว์เราไหมวันนี้
ชอบค่ะก็มีคนเชียร์เยอะด้วย
เห็นมีคนจับมือคุณด้วยเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไง
ก็แบบดีใจอะค่ะที่มีคนแบบมาเชียร์หนูเยอะอะค่ะ
นุ้งนิ้งเป็นคนที่เก่งมากแต่เขาอะไรจะเก่งขึ้นมาอีกถ้าได้กำลังใจจากทุกท่านนุ้งนิ้งทีหนึ่งครับ
ก่อนที่เราจะทราบผลการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรับฟังความคิดเห็นจากครูทั้ง3ท่านก่อนนะครับ
เวลาเราเจออะไรที่เราไม่เคยนะ มันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งกลัวหรือสองสู้ นะครับครูอยากให้แพทเปลี่ยนความรู้สึกไปเป็นแบบที่สองคือเราต้องสู้กับมันให้ได้
โจทย์ที่ให้ไปก็คือลูกบ้า แต่วันนี้เบลทำได้ดีมากๆค่ะ
ส่งจูบกับพร้อมกับร้องไปด้วยมันอาจจะทำพร้อมกันไม่ได้หรือมันอาจจะต้องทำหลอกๆยังไงให้ไมค์มันอยู่กับปากไม่งั้นเสียงร้องมันหายไป
วันนี้เควินทำได้เหนือความคาดหมายที่ครูทันตั้งไว้นะครับ
โน้ตที่ลากยาวครูว่าทำให้หลายๆคนที่นี่ประทับใจ
มาดเราบนเวทีท่าทางเต้นต่างๆเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะละ แต่เรื่องร้องเราดูเหมือนมันจะไล่ตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับครูฝาก ให้เน้นตรงเรื่องนี้นิดหนึ่ง
น้องนุ้งนิ้งนะครับทำโชว์ Loving You Too Much เนี่ยคือไม่รู้ว่าจะตัดคะแนนตรงไหนเลยนะครับ
คะแนนเนี่ยนะครับเราจะตัดสินจากความสามารถด้านการร้องเพลงการเต้นแล้วก็การ entertain บนเวทีนะครับเพราะนั้นผู้ที่ได้คะแนน น้อยที่สุด คือ ไม่มีครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยวันนี้เนี่ยทำได้ดีจริงๆผมคิดว่าน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยยืนยันได้ใช่ไหมครับว่าน้องๆทั้ง7คนวันนี้เนี่ยทำได้ดีจริงๆจริงไหมครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะประกาศคะแนนของคนที่ดีที่สุด2คนที่ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า เป็นคุณภาพ ที่ยากกับการตัดสินจริงๆครับอาทิตย์นี้ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับ2คือ น้องลิซ่าที2ครับ
ตอนแรกรู้สึกจะถอดใจแล้ว คือแบบพยายามบอกน้องเขาว่าขอแค่ขึ้นไปร้องอะพอแล้ว พี่ไม่เอาอะไรแล้วไอ้ที่เตรียมไว้ไม่ต้องเครียด แต่ว่าพอเขาขึ้นไปปุ๊บ
ก็ร้องให้เต็มที่
อ๋อ
แม่บอกว่าให้ลองดู ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
อาทิตย์หน้าสู้อีกนะ
สู้อีกค่ะ
และผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด อันดับหนึ่ง คือ น้องนุ้งนิ้ง ที1ครับ
ตื่นเต้นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ที่อย่างนี้เพราะว่าคิดว่าอาจจะเป็นน้องเบลอะค่ะเพราะน้องเบลทำเต็มที่มากค่ะ
โชคดีที่สิ่งที่นุ้งนิ้งทำเนี่ย ถูกใจคนทั้งหมด
ดีใจด้วยที่แบบไม่มีคนแพ้คนชนะอะค่ะ
ขอบคุณ commentator ทุกคนขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆครับที่ให้กำลังใจกับเด็กๆมากยิ่งขึ้นขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณเด็กๆบ้านราชวิถีคุณครูแล้วก็ผู้ชมทุกๆคนนะครับ และก็ขอขอบคุณอย่างสูงสุดกับความสามารถของเทรนเนอร์ที่ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า เวทีปั้นฝันของเราเนี่ยพวกคุณได้สร้างศิลปินตัวน้อยๆของเราไม่แพ้เวทีไหนเลยในประเทศไทยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี Have a good dream ครับ
และก่อนที่จะจากกันในวันนี้ เรามาสรุปผลคะแนนจากคณะกรรมการในสัปดาห์นี้กันก่อนครับ เราไปดูที่ผลคะแนนโหวตจาก SMS ในสัปดาห์นี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ เมืองไทยประกันชีวิตสแน็คแจ็คอีซูซุมิวเซเว่นซูเปอร์ไทเทเนียม น้ำดื่มช้าง S&P แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด สถานที่ถ่ายทำ Center Point Studio Thailand แต่งหน้าโดย Cover Mark ทำผม เกตวดี เสื้อผ้า Dapper คอลเลกชันเสื้อผ้า mylittlelino.com สามารถรับชมรายการอย่างเต็มอิ่มทาง Modern Night TV 21:30 น.ติดตามความเคลื่อนไหว พร้อมชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ thetrainer3.mthai.com และ facebook.com/thetrainerfc สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี Have a good dream ครับ
Have a good dream.